สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะวันนี้อยู่ช่องของ TONNAM พาทัวร์นะ ซึ่งวันนี้ผมก็จะมาเล่นเกมที่ผมหัวร้อนไปหลายครั้งมากนะครับ ตั้งชื่อ โอเคเสร็จ โอเค ชื่อง่ายๆครับ เก้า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  ทำไมผมถึงหัวร้อนนะเพราะว่ามันแหลกยังไงเรา เติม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 โอ้เติมเติมโอ้ ทำไมมันตัวใหญ่ขนาดนั้น คนผมเล่นในออนโอ้ what the heck ทุกคนเห็นเลยไหมทำไมมันย้อนกลับไงนะ เติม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 โอ้ อ่า ถ้าผมฆ่ามันได้ผมบอกเลยผมรวย ผมรวย ผมรวยผมรวยแน่อย่างเงี้ยเออถ้าผมฆ่ามันได้อืม ดีนะคนมีประสบการณ์เยอะเนี่ยพวกแกฆ่าฉันไม่ได้หรอก นอกจากที่ฉันจะโง่เองแล้วก็ตาย ไอ้เขียวนี่มันบาบังยังไงวะ ตัวเล็กนิดเดียวอยากกินกูนะ โอ้นั่นคือหน้าของมัน น่ะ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 ไอ้ไอ้เขียวนี่ อืมเรียบร้อยเรียบร้อยครับ เรียบร้อยหน่วยหนึ่งตายไปแล้วหน่วยหนึ่ง โอเคตอนนี้ผมก็เป็นหวัดนะครับ ผมน่าจะซื้อขี้มูก คนดูกินข้าวอยู่หรือเปล่าอะไร โอเคครับนี่ มันวิ่งไปทางไหนผมไม่รู้เนี่ย ทุกคน
น้ำลายอุ้ยขี้หมาเว้ยนู่น ไปเลยเหม็น
โอเคครับผมก็เมื่อกี้เนี่ย เอ้ยหนอนน้อยหนอนน้อยเจ็ดพี่อะไอ้หนอนน้อย ไอ้โอ้โหตัวนี้มันเป็นฝาแฝดกัน ผมเจอผมเจอผมเจออะไรบางอย่างอยู่ฝั่งนี้ โอ้ ก็เคยเคยตัวเดิมเนี่ยแหละครับโอ้ตัวโคตรใหญ่เลยทุกคนถ้ามันชนผมเนี่ยผมรวยเนี่ย อืมแกมันอาจตัวเหมือนฉันนะแต่สีสลับกันไปนิดหน่อย เออ เสร็จพี่เลยน้อง <laughs> ตอนนี้ผมตัวผมยาวเริ่มยาวแล้ว
นั่งตรงนั้นแต่งูเลื้อยมากัดมึงแม่งเลยน้ำ
สรุปว่าเมื่อกี้ผมตายนะครับ โอเคครับโอเคโอเค อุ้ย จุ๊บ ไม่ค่อยมีคนเล่นแบบแบบไม่มันมันเป็นบอทหรือเปล่าเนี่ยทุกคน บอทเล่นหรือเปล่า อุ้ยหมาร้อง ทนไปดิ ไอ้น้องยังโง่มาก <laughs> พวกนี้มันโง่นะทุกคนมันน่าจะเป็นบอทนะมั้ง มันก็เลยเล่นง่ายง่ายชน ชนผม นะ อืม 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 ถ้าผมไม่ม้วนหลบมันเนี่ย นี่ไอ้ขาวไอ้ขาวเองต้องโดนเบียด <laughs> โดนเบียดโดนเบียด โดนเบียด เดี๋ยวนี้มันจะไม่หัวร้อนแล้วนะจากที่ผมหัวร้อนโคตรเลยตอนนั้น โอ้ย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 อย่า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 แม้แต่จะคิดเลยนะ ผมเล่นออนไลน์อยู่หรือผมเล่นอะไรเนี่ย ผมจำไม่ได้ทุกคน แต่แค่จำได้ก็คือตอนนี้หมาผมง่วงมากเลย <laughs> อืมยังไม่ได้ทำคลิปเล่นกับหมา พี ห้าเลยฮะ เดี๋ยวค่อยไปทำแล้วกันนะ แล้วก็จะวนทำไมมันเอ้ย ตาย คนโง่เลย คนเล่นเกมที่โง่ที่สุดเลย พลาดอย่างเดียวไม่ได้หมูไม่ <laughs> ได้ดองเลยกู โอเคครั้งนี้ผมได้เล่นออนไลน์นะออนไลน์มันยาก ยาก เออ เมื่อกี้มาชนผมนะทุกคน ทุกคน ทำไมทำไมผมตายอ่ะ เอ้ย เดี๋ยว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  เออ ไม่ได้มอง ว้า เฮ้ยหัวร้อนอีกแล้วกูนี่ ไม่ได้มองเองก็หัวร้อนเองแล้ววะ เฮ้ยไอแดงเดี๋ยวเองโดน เองต้องตายไอแดงแกบังอาจมาแย่งอาหารฉันแล้วทำไมกูตัวเล็กอะ ตัวใหญ่เท่ามึงแล้วเว้ยไอแดงข้าม ไอแดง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 โอ้